จริงๆอ่ะคำถามเนี่ย ลูกศิษย์โค้ชหลายคนที่เผชิญกับปัญหานี้นะ จากปัญหาที่เราถามเมื่อตะกี้เนี่ย ตอบได้เลยง่ายๆว่าทำไมชีวิตเราเจอแต่ปัญหา วิธีแก้คือเราต้องกลับไป เคลียร์ เรากับผู้ที่เป็นเจ้าของปัญหาอย่างนี้ก่อนความหมายคือ อัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ อัลลอฮ์บอกว่าวะอิซามาริตุฟะยัชฟีนฉันเป็นผู้ให้การป่วยเกิดขึ้นและพระองค์ก็เป็นผู้รักษาเช่นเดียวกันดังนั้นอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายพระองค์เป็นผู้สร้างทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้น เวลาปัญหาเกิดขึ้นหรือ เอ่ออะไรที่เราอยากจะแก้เราก็ต้องกลับไปที่เจ้าของปัญหา นั่นก็คือกลับไปที่อัลลอฮ์กลับไปดูว่าความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นอย่างไร สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ จะทำให้เราเห็นทางออก และพระองค์ได้พูดในอายะห์หนึ่งว่า อาลาบิซิกริลละตัตมะอินนุลกุลูบ เพิ่งรำลึกถึงว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ย ตัตมะอินนุลกุลูบมันจะสร้าง ความสงบสุขให้กับจิตใจของเรา อีกอายะห์หนึ่งพระองค์ได้บอกว่า เอ่อ มันอะรอดอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันดองกะจาก เราต้องจำอายะห์นี้นะแล้วเราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากเลยพระองค์ได้บอกว่ามันอะรอดอันซิกรี ใครที่หันเหออกจากการรำลึกถึงฉันฟะอินนะละฮูสำหรับเขานั้นมะอีชะตันอาชะยะอีชูแปลว่า ชีวิตของเขานั้น ดองกะ จะได้รับชีวิตที่แบบดองกาในความหมายคือคับแคบ เครียดง่ายเอะอะอะไรก็แบบคือเป็นคนที่ไม่มีสติกับการใช้ชีวิตน่ะเป็นคนที่ อ่อนไหวต่อบททดสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นบททดสอบเล็กบททดสอบใหญ่เขาจะตีโพยตีพายอยู่ตลอด ดังนั้นใครที่หันเหความหมายคือผมถึงได้บอกเมื่อตะกี้ตอนที่เราคุยกันในช่วงแรกใช่ไหมครับว่า เราจะต้องกลับมาดูว่าเรามีความ ความสัมพันธ์เรากับอัลลอฮ์มีปัญหาหรือเปล่า ถ้าความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮ์มีปัญหานั่นแหละนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดเลย เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหากับผู้สร้าง เราจะมีปัญหากับ มนุษย์โดยอัตโนมัติแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีปัญหากับผู้สร้าง เราจะไม่มีปัญหากับมนุษย์เลยซุบฮานัลลอฮ์พระองค์ได้พูดใน หะดีษกุดซี ท่านนบีได้บอกว่าเมื่ออัลลอฮ์รักบ่าวคนคนหนึ่งอัลลอฮ์จะประทานความรักเหล่านั้นเนี่ยให้บรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในท้องฟ้ารับรู้และหลังจากนั้นความรักเหล่านั้นก็จะลงมาบนพื้น แผ่นดินและมนุษย์ก็จะรักเขาดังนั้นวันนี้เราก่อนที่เราจะไปแก้ที่ปลายเหตุเราต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับอัลลอฮ์ขนาดไหน และนั่นคือตัวชี้วัดว่าเราสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์ได้ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับใครหลายๆคนที่คุณรู้จักเพื่อให้เขามาดูคลิปนี้ และให้ชีวิตของพวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่ทุกท่านได้ติดตามผมตลอดเวลาที่ผ่านมาและนำความรู้ในคลิปต่างๆไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง และชีวิตของทุกท่านเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หรือถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะได้รับเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้คุณกดติดตามไว้ทั้งทาง TikTok และก็ทางเพจและผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้กับทุกท่านทุกวันเพื่อให้ชีวิตของพวกท่านดีขึ้นผ่านการดูและติดตามผมตลอดเวลาที่ผ่านมาและตลอดไป ถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่อยากจะขอคำปรึกษาจากผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการลงทุนหรือความสัมพันธ์หรือปัญหาต่างๆที่คุณต้องการอยากจะปลดล็อกมัน คุณสามารถลงทะเบียนเข้ามา ตามลิงก์ที่ผมได้แปะไว้ในโพสต์นี้ แล้วทีมงานของผมจะติดต่อกลับไปและถ้าเกิดว่าคุณโชคดีผมจะโทรกลับไปหาคุณด้วยตัวของผมเองหวังว่าผมจะได้เจอกับทุกท่านในโอกาสหน้านะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ